สวัสดีค่ะคุณครูวันนี้ปอยก็มีตัวช่วยดีๆมาให้สำหรับคุณครูที่เป็นเจ้าของห้องเรียนออนไลน์ meet นะคะแต่ละชั้นแต่ละห้องเนาะ ก็อันดับแรกเรามา <laughs> เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะอ่ะอันดับแรกค่ะให้คุณครูเข้าไปที่เว็บ เว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome ค่ะ มาหน้านี้ใช่ไหมคะตรงค้นหาคุณครูพิมพ์ไปว่า Chrome Web Store Chrome Web Store ค่ะ อันนี้ค่ะปอยเคยพิมพ์ไปแล้วมันก็เลยขึ้นประวัติไว้ค่ะ คุณครูพิมพ์ตามเลยนะคะ เสร็จปุ๊บ หน้าจอเขาก็จะขึ้นตรง Chrome Web Store ใหม่ คุณครูมันขึ้นเป็นอันแรกเลยค่ะ คุณครูกด คลิกเข้าไปเลย เสร็จปุ๊บ ครูมองซ้ายไว้อย่างเดียวเลยค่ะ มันจะมีคำว่าค้นหาในร้านใช่ไหมคะ อ่า ให้คุณครูพิมพ์ ให้คุณครูพิมพ์ เราจะใช้โปรแกรมตัวนี้แหละค่ะมา มันเป็นส่วนเสริมของแอป Google อะค่ะ อ่า หนูขอเรียกว่าเป็นโปรแกรมแล้วกันนะคะ เราจะใช้โปรแกรมเสริมตัวนี้ มันมีชื่อว่า Meet Auto Admit ค่ะ คุณครูพิมพ์ตามปอยได้เลยนะคะ Meet Auto Admit นี่ค่ะ คุณครูเห็นไหม เดี๋ยวปอยจะขยายให้ นี่นะคะ Meet Auto Admit เสร็จแล้วคุณครูกด Enter ได้เลยนะคะ อ่ะ ทีนี้จะมีโปรแกรมขึ้นมามากมายเลยใช่ไหมคะคุณครู คุณครูเลือกตัวนี้นะคะ ย้ำคุณครูเลือกตัวนี้นะคะ ตัวที่มีลูกศรเนี่ยค่ะ สีเขียวค่ะ ตัวนี้นะคะ เพราะมันเสถียรที่สุดแล้วนะคะ คุณครูกดเพิ่ม คุณครูมองขวามือนะคะ จะเห็นตัวสีฟ้าเพิ่มตรงเพิ่มในโคมนะคะอ้ออันดับแรกปอยลืมบอก ส่วนใหญ่แล้วคุณครูจะลงลงชื่อเข้าใช้อยู่แล้วเนาะ คนที่เป็นเจ้าของห้องอะแต่ถ้าเกิดคุณครูยังไม่ได้ลงอะคุณครูจะเพิ่มไม่ได้นะคะ ในอย่างปอยเนี่ย ปอยลงชื่อเข้าใช้แล้ว อันนี้เป็นชื่อ Gmail ของปอยนะ ปอยก็จะเพิ่มลงไปเลย โอเค ปอยจะกดตรง เพิ่มส่วนขยายนะคะ ตรงนี้นะคะ กำลังตรวจสอบ อ่า กำลังตรวจสอบนะคะ ตอนนี้ โอเค คุณครูสังเกตไหมคะ นี่ค่ะ จะมีรูปจิ๊กซอว์ แล้วก็มีรูป ลูกศรสีเขียว ลูกศรสีเขียวเป็นการบ่งบอกว่าตอนนี้เรากำลังออนไลน์โปรแกรมอยู่ค่ะ ออนไลน์โปรแกรมเสริมเนี้ยนะคะ อ่า ที่จะมาช่วยให้เราแบบสบายขึ้นนะคะ อ่ะ ทีนี้มันก็จะหายไปใช่ไหมคะคุณครู คุณครูก็ติ๊กตรง จิ๊กซอว์เนี้ยค่ะ คุณครูติ๊กปุ๊บ คุณครูมาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ คุณครูเห็นรูปหมุดใช่ไหมคะ คุณครูก็ติ๊กไปเลยค่ะ นี่ค่ะ มันจะตึงตึงตึงโปรแกรมไว้ตรงนี้ค่ะ นี่ข้างๆกันตรงนี้นะคะ ทีนี้เหมือนจะเสร็จแล้วค่ะครูอีกนิดเดียวค่ะ ครูคลิกตรงลูกศรสีเขียวเนี่ยค่ะ อ่ะคลิกคลิกด้านซ้ายนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง อ่ะตอนนี้เรา switch on อยู่ ก็คือเราเปิดใช้งานโปรแกรมอยู่มันเป็นสีเขียวนะคะ ทีนี้เราจะมาตรง option เราต้องเราต้องตั้งค่าค่ะคุณครู เราต้องตั้งค่ามันนะคะ อ่ะ ตรงนี้มันเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งมันจะต้องตรงกับใน Meet ของเราใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็ต้องพิมพ์ไป เราก็ต้องพิมพ์เป็นภาษาไทยเข้าไป ให้มันตรงกับโปรแกรม Meet พิมพ์อะไรคุณครูพิมพ์ตามนะคะ พิมพ์ตามปอเลย ค่ะ ก็มาถึงหน้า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 จอนี้เนาะคุณครู เราจะเปลี่ยนภาษาอังกฤษทั้งหมดให้เป็นภาษาไทยนะคะ อ่ะ ตรงนี้เพื่อให้มันตรงกันกับโปรแกรม Meet เราค่ะ ตรงนี้เราต้องเขียนช่องนี้นะคะ เขียนคำว่ายอมรับ คุณครูต้องเขียนให้ชิด พิมพ์อะค่ะ ให้ชิดตรงนี้เลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดข้อผิดพลาดอะไรเนี่ย มันจะไม่รับนักเรียนอัตโนมัติเนาะ แล้วก็ดูทั้งหมด ตรงนี้เป็นยอมรับทั้งหมด คุณครูพิมพ์ตามเลยค่ะ เมื่อคุณครูพิมพ์เสร็จแล้วคุณครูกดกากบาทค่ะ อ๋อ โอเค แล้วคุณครูไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ มัน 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 มันบันทึกไปหรือยังคำสั่งที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้ โอเค เราดู ดูคลิกซ้ายอีกครั้ง ดูตรง option ค่ะ โอเค เป็นภาษาไทยแล้วนะคะ ทีนี้ทำยังไงต่อ คุณครูกดออกไปเลยค่ะ กดออกค่ะ กว่าจะ refresh สักหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็คุณครูเข้า Google Chrome อีกครั้งหนึ่ง ทีเนี้ย คุณครูก็เข้า Meet อะค่ะ ตามปกติเลย ก็คือสอนเด็กในวันพรุ่งนี้ค่ะ คุณครูเข้าตามปกติเลย ทีเนี้ย เวลาใครเข้ามาค่ะ มันก็จะรับอัตโนมัติ อัตโนมัติ อัตโนมัติเลย คุณครูก็ไม่ต้องมา คอยรับอะค่ะ ค่ะ ไม่ต้องคอยรับ แต่ มันมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ คุณครูต้องอยู่หน้าจอนี้ คุณครูต้องอยู่ตรงนี้อะค่ะ ก็คือต้องเปิดจอไว้อะค่ะ ดังนั้นเราจะไม่บอกเด็กว่าเรามีการรับอัตโนมัติค่ะ สำหรับปอยนะคะ ปอยจะไม่บอกเด็กว่ารับอัตโนมัติ ก็คือจะกำหนดเวลาให้เขาเข้าอะค่ะ แต่จริงๆแล้วเราก็เปิดไว้ เปิดจอนี้ไว้ตลอดอะค่ะ ค่ะ แต่ใช้ได้สำหรับกับในคอมเท่านั้นนะคะ ในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย iPad อะไรอย่างเงี้ยยังทำไม่ได้ค่ะ ถ้าในคอมในโน้ตบุ๊กเนี้ยค่ะ เราเปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ย เขาก็จะเด็กเข้ามาที่หลังหรือยังไงเนี่ย ก็จะรับอัตโนมัติ อัตโนมัติเข้ามาเลยค่ะ เราไม่ต้องกดยอมรับเลย แล้วก็จะไม่เสียสมาธิในการสอนด้วย โอเคค่ะ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรยังไงคุณครูถามหนูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ